สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะกลับมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันอยู่กับฝนนันทนาศรีมานะคะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราหยิบยกนำมาฝากกันนะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะมาดูกันที่การวางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราชกันค่ะ เมื่อวานนี้นะคะดร.ณัฐวรพล รัศรีวัชรบุญค่ะอธิการบดีของราชมงคลพระนครนะคะพร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและก็นักศึกษาได้ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องในวันปิยมหาราชค่ะซึ่งก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกๆปีนะคะเพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยซึ่งก็จัดขึ้นที่ลานพระราชวังดุสิตนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะทางราชมงคลพระนครค่ะยังได้ร่วมวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยด้วย คุณผู้ฟังคะในทุกๆวันที่ สิบเก้า ตุลาคมของทุกๆปีค่ะก็จะเป็นวันเทคโนโลยีของไทยนะคะทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวค่ะจึงได้มีการจัดพิธีวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย ราชมงคลพระนครค่ะโดยดร.คมพันธ์ชมสมุทรนะคะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีเป็นผู้แทนที่ประชุมคณะกรรมการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลได้ร่วมพิธีวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะคะแล้วก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณณบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวามหามกุฏวิทยามหาราชกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกรุงเทพมหานครค่ะ มาดูกันต่อที่ความร่วมมือดีๆนะคะที่ทางราชมงคลพระนครของเราค่ะได้ร่วมกับทางวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินนะคะรวมไปถึงเจ็ดสถานประกอบการชั้นนำด้านของอุตสาหกรรมอาหารที่มาร่วมกันสนับสนุนนะคะด้านของการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีค่ะ โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะได้มีการจัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจทางวิชาการระหว่างราชมงคลพระนครค่ะโดยมีดอกเตอร์ณัฐวรพล รัศรีวัชรบุญท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครเป็นประธานในพิธีค่ะร่วมกับทางวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินนะคะโดยมีคุณกฤษดาจุลชาติผู้จัดการวิทยาลัยเป็นผู้ร่วมลงนามค่ะพร้อมด้วยสถานประกอบการเจ็ดแห่งด้วยกันนะคะได้แก่บริษัท เค ที Restaurant จำกัดนะคะคุณปัณณพลเสือไวยค่ะผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลบริษัท After You จำกัดมหาชนค่ะคุณพัฒนันวนัทมัทุรวรรณนะคะผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลบริษัทสยามทาโก้จำกัดค่ะคุณเชนเมืองคุรัตน์นะคะ General Manager บริษัทสีฟ้ากรุ๊ปจำกัดค่ะคุณเขมวรรณทองอ่วมนะคะผู้จัดการแผนกสรรหาและคัดเลือกบริษัทเซนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะคุณแสงอรุณวสวานนท์นะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการบริหารงานบุคคลบริษัทดีวาน่าครูซีนจำกัดค่ะคุณอภิรดีหิรันรามเดชค่ะผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคลบริษัทไทยยามาซากิจำกัดค่ะคุณออนไพรินวงศรีธาตุผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์นะคะซึ่งทุกท่านก็ได้ร่วมกันนะคะเป็นความร่วมมือดีๆระหว่างทางราชมงคลพระนครกับทางวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการพระราชดำเนินนะคะรวมไปถึงกับอีกเจ็ดสถานประกอบการชั้นนำด้านอุตสาหกรรมอาหารนะคะซึ่งแต่ละบริษัทที่ฝนได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะหลายๆท่านก็อาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะในโอกาสนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะที่ได้มาร่วมมือกันในการสนับสนุนนะคะเรื่องของการจัดการศึกษาในระบบทวิภาคี น้องๆคนไหนที่สนใจนะคะที่จะเข้ามาเรียนต่อกับทางราชมงคลพระนครของเรานะคะในคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะก็มีสาขาวิชาต่างๆให้เลือกมากมายเลยตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ได้มีการ ลงนามความร่วมมือนะคะกับทางบริษัทต่างๆเพื่อที่จะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นด้านของการศึกษาด้านของอุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในการเรียนการสอนนะคะก็มีการลงนามความร่วมมือกันอยู่เรื่อยๆเลยน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนกับทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะตอนนี้ก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่ด้วยเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะผ่านทางเว็บไซต์ RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช กันได้เลยนะคะ ซึ่ง การสนับสนุนนะคะอย่างที่บอกไว้ว่านอกจากจะเป็นการสนับสนุนด้านของการเรียนในระบบทวิภาคีแล้วนะคะยังจะเป็นการให้สิทธิ์นะคะแก่นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในระบบทวิภาคีเนี่ยมาเข้าศึกษาต่อค่ะในระดับปริญญาตรีในคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะหลักสูตรสาขาวิชาอุตสาหกรรมบริการอาหารหลักสูตรสี่ปีเทียบโอนได้เลยเมื่อจบการศึกษาระดับปวส.
ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีกระบบทวิภาคีนะคะ เมื่อจบมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับสิทธิ์นะคะในการเข้าศึกษาต่อกับทางราชมงคลพระนครของเรากันได้ทันที เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือดีๆนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความแข็งแกร่งของแต่ละภาคส่วนด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์อยู่นะคะ ทางคณะค่ะได้มีการจัดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาผู้ประกอบอาหารไทยระดับหนึ่งค่ะ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะ ได้มีการจัดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติในสาขาผู้ประกอบการอาหารไทยระดับหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบทักษะความรู้ความสามารถนะคะ ในด้านของการประกอบอาหารตามเกณฑ์มาตรฐาน ในระดับประกันคุณภาพค่ะ ซึ่งผู้ผ่านการทดสอบนะคะ ก็จะได้รับหนังสือรับรอง จากทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานค่ะการดำเนินการสอบในภาคของทฤษฎีนะคะ ก็จะมีผู้เข้าสอบค่ะจำนวน แปดสิบสอง คนดำเนินการสอบนะคะ ภาคทฤษฎีโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มีผู้ผ่านเกณฑ์การทดสอบภาคทฤษฎีนะคะ หกสิบ ท่านด้วยกันค่ะ ซึ่งก็จัดขึ้นที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ ซึ่งได้รับเกียรตินะคะ จากคุณทิพวรรณเฟื่องเรืองนะคะ รองศาสตราจารย์อภิญญามานาโรจน์ แล้วก็คุณพานุพงศ์สวัสดิ์ทัศน์ค่ะ อนุกรรมการทดสอบฝีมือแรงงานภาค สิบสาม กระทรวงแรงงาน รองศาสตราจารย์เจนนิพัฒน์บุญยสวัสดิ์ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพรรณิกาโกสุม ผู้ช่วยศาสตราจารย์นันทวันชมโฉม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาวริตอุปถากค่ะ ว่าที่ร้อยตรีจักราวุธผู้เสม อาจารย์วรรักษ์ป้อมน้อย อาจารย์สุธิดากิจจาวรเสถียร อาจารย์เปรมรพีอุยมาวีระหิรันค่ะ อาจารย์ศิวกรตลับนาค คณาจารย์ประจำสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์สันสนีทิมทองค่ะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหาร เป็นคณะกรรมการในการสอบภาคปฏิบัติ ซึ่งก็มีผู้ผ่านการทดสอบตามมาตรฐานทั้งสิ้นนะคะจำนวน ห้าสิบสี่ ท่านด้วยกันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมนะคะ ที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร ที่ฝนได้รวบรวมนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ สามารถติดตามรับฟังเรื่องราวข่าวสารดีๆในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube RMUTP Live ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ